สนับสนุนโดย ยันฮีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน ดื่มดีมีวิตามิน เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier ยาอมมะแว้งรสบ๊วยแก้ไอ ขับเสมหะ โดยไทยเฮิร์บบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน
เอาละค่ะ กลับมาอีกช่วงหนึ่งของรายการเนชั่นทันข่าวนะคะ มาดูที่ Facebook ของเพจ Facebook ที่ชื่อว่า The Better Thailand ค่ะ คือเพจ Facebook เนี่ยนะคะเขาได้เผยแพร่วิดีโอ คือไลฟ์การปรากฏตัวของคุณสมพรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะ นี่ดูซะก่อน
<laughs> เห็นไหมใส่ถุงพลาสติกด้วย
ดูซะก่อน
เออ
สิ่งที่เห็นนี่คือเงินนะคะ
อ่ะ
แบงค์พันและแบงค์500มีเสียงไหมคะหมอนุ่น
ลืมไปที่ผมตรงนี้มันจะ 500ยังไงเดี๋ยว
ขอดูคลิปก่อน
ตรงนี้28ก็คือ200 280ละ280ก็ต้องเอา ให้ใน250ก็พอ หนึ่งปึกสองปึกสามปึกอ่ะ อันนี้คือ250ซอง มีถุงอีกใช่ไหม
250
แล้วส่วนตรงนี้ก็ยกไปเลยทั้งกระเป๋าดีไหม
ได้ครับผมว่าลากกระเป๋าไว้ได้แต่ว่าเดี๋ยว
นี่นะ คนละ2,000 2,000โอเคไหม
ไม่เดี๋ยวค่อยไปแบ่งทีหลังก็ได้มั้งหรือแบ่ง
กระเป๋าใครถือกระเป๋าดูไว้ด้วยนะ จะมาดูนะ1 2 3 4 5 6